อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่ไป เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุคติเป็นที่ไป มาจากขุททกนิกายธรรมบท พุทธวจนะบทนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของเรา เพราะชีวิตในปรโลกจะไปสู่สุคติหรือทุคตินั้น ก็จะวัดกันตรงที่มีความหมองกับใสของใจ ไม่ได้วัดกันตรงที่มีทรัพย์สินเงินทองมากหรือน้อย แต่วัดกันที่บุญและบาป และความหมองใสของใจเท่านั้น เพราะเรื่องของใจเป็นเรื่องใหญ่ จะดีจะชั่ว จะไปนรกหรือไปสวรรค์ก็ขึ้นอยู่กับใจของเรานั่นเอง ฉะนั้น ก็ให้หมั่นฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้ผ่องใสไว้เสมอ ให้ใจแช่มอิ่มอยู่ในบุญ อยู่กับความดีล้วนๆ ส่วนบาปอกุศลอันใดที่เราเคยพลาดพลั้ง หลงไปทำเอาไว้ ไม่ว่าจะมีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ก็ให้ลืมไปเสีย อย่าไปทำอีก และก็อย่าไปหวนระลึกถึง เพราะดวงบาปมันจะโตขึ้น แต่ให้สั่งสมบุญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้นึกถึงบุญบ่อยๆ โดยเฉพาะในยามที่เราประสบปัญหา ก็ให้นึกถึงบุญ จึงจะได้ชื่อว่าหาบุญได้ใช้บุญเป็น เพราะเมื่อใจเราใส อะไรอะไรก็ดีไปหมด เมื่อใจใส สมบัติใหญ่ก็ไหลมาเทมา เมื่อใจใสจะมีสุคติเป็นที่ไป ดังนั้นให้หมั่นสั่งสมบุญเอาไว้มากๆ และทำใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ ด้วยการทำใจหยุดใจนิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ชีวิตจะได้ปลอดภัยและมีชัยชนะตลอดไป จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธรรมชโย